นี่เดี๋ยวตอนนี้เราไปลองรถกันนะครับ
ขึ้นสองเลยครับ
ขึ้น2คนนะครับผมหนัก85นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดึงมากเลยครับ เกียร์ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อ๋อ <laughs> มันกระตุกมันกระชากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปตลาดเลยวนไปตลาดทีเดียว อันนี้จอดรถแล้วเข้าเกียร์ได้แล้วนะครับแก้หายแล้วนะครับ รถวิ่ง700โลครับผมดึงนี่นั่ง2คนนะครับเนี่ยตรงไปเลยตรงไปเลย เบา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  <laughs> แอบจะโดดแล้วนะครับคน อ๋อมีที่จับผมมีที่จับแหมผมก็ห่วงอยู่ ดึงมากเลยเครื่อง150นะครับอันนี้เป็นรถจีนนะครับ XY 150
โอ้โหเป็นไงหน้ามีดิฟเว้ย
XY 150นะครับ UTV นะครับรุ่นของมันนะครับลอง search ดูได้ XY 150 UTV นี่ครับยี่ห้อ XY นะครับอันนี้มันใส่กับหัวมันเนี่ยเห็นไหม X and Y นะครับ นั่ง2คนนะครับผมหนัก85พี่หนักเท่าไหร่นะ
40
40นะครับก็ประมาณ100กว่านะครับ100กว่า สบายสบายดึงเลย โอ้โหโอ้โหเลย โอ้โหโอ้ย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  นี่นะสนามแบบว่า ตายๆหน่อยนะผมว่าโอเคเลยอ่ะ
โอ้เบรกให้ได้บอก
อันนี้ลองเบรกนะฮะเบรกใจได้นะ ถ้าตายๆหน่อยนี่โอเคเลยครับ โอ้ยโดนหัวผม
ไม่ได้ไม่ได้เบรกไม่ได้โอเคแล้ว
พี่ไปบอกผมว่านะ โดนหัวกระแทกเข้าไปแล้วครับ
ขับมันว่ะ เฮ้ยขับมัน
มันดึงมันดึงมันดึงอุ้ยหัวแดงนะพี่ แหมมันคนขับแต่คนนั่งนี่ไม่รู้ตัวไปนู้นไปนู้น วนออกไปนู่นเลยกลับที่เดิม
ว้ามันโดนไม่ได้
ไม่ตรงไปนู้นไปนู้น วนกลับที่เดิม นี่ฮะ
มัน ได้
รถวิ่ง7อย่าเพิ่งกดนะจะฆ่าผม รถวิ่ง700กว่าโลนะครับนี่ สบายสบายไฟติดครบนะครับระบบไฟใช้ได้หมดทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดูไม่รู้ปุ่มไหนเดี๋ยวก่อนปุ่มนี้ เห็นไหม อันนี้ไฟหรี่นะครับอันนี้ปิดไฟนะครับอันนี้ไฟหรี่นะครับดูข้างหน้า
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวด้วย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่ไฟสูงนะครับมีแท็บได้อีกเนี่ยมีแท็บนี่กดแท็บโอ้ใช้งานได้ปกตินะครับมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่เห็นไหม เลี้ยวซ้าย แล้วก็มีปุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะไฟฉุกเฉินไฟฉุกเฉินใช้ได้ปกตินะครับแต่ต้องปิดตัวนี้ก่อนนะต้องเอาตรงนี้กลับมาตรงกลางก่อนถึงจะใช้ได้ประมาณนี้ครับแต่ โอเคเรียบร้อยกุญแจครบ2ดอกเดี๋ยว <laughs> จับก่อน ไป เป็นไงเป็นไงดึงดึงโหมันเลยครับ โอ้ยลูกมาหน้าครับพี่
ทดสอบเบรกด้วยไง
เบรก ทดสอบเบรกทดสอบเบรกแต่คราวนี้ผมไม่เอาหัวกระแทกแล้วครับตอนนี้ วิ่งดีเลยครับวิ่งดีเลย
เด็กใช้ได้แล้วโอเคแล้ว
เบรกดีครับเบรกดี ผู้ใหญ่ขับได้เด็กขับได้นะครับ
พวงมาลัยไม่เบาครับกำลังดี
กำลังดี
เพราะว่าหน้ามันจะไม่วอกแวกด้วย
ใช่ใช่ ช่วงล่างได้อยู่นะพี่นะ
ที่มันใช้ได้ใช้ได้
มัน
คนละอารมณ์กับ ATV เลย
เบรกบอกผมด้วยนะไม่หัวผมก็แทก ผมต้องเอาตัวผมหลังติดเบาะไว้นะไม่หัวผมก็แทกโครงเมาเมา เมา
มันได้อารมณ์กว่า ATV ว่ะ ATV มันไม่ได้อารมณ์นี้ไง
อันนี้เบาะเลื่อนมาหลังแล้วนะครับขับง่ายขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวไปล้างส่งไปบุรีรัมย์นะครับพี่เขาจองไว้ตั้งแต่รถมาแล้วนะครับแต่นี้แก้ปัญหาเรื่องเกียร์ให้จบแล้วนะครับ
ขับไปล้างไม่ใช่เหรอแก
ใช่
ก็ไปเลยดิ
โอเค เดี๋ยวดูอันนี้เบรกนะครับปล่อยเบรกเบรกทีนึง โอเคครบนะ เดี๋ยวเปิดไฟผมหน่อยจะได้ทีเดียวเลย อันนี้ไฟสูงนะครับไฟสูงกดไฟสูงลง ไหนลองไฟหรี่หน่อยปุ่มข้างล่างอันนั้นไปเอาไว้แท็บอันนี้ไว้แท็บใช่ไหม ตรงกลาง อันนี้ไฟหรี่ครับไฟกลาง ไฟกลางไฟสูง ไฟสูงแท็บได้อีกโอเคครบนะครับเลี้ยวซ้ายหน่อยพี่ อันนี้ขวานะขวาโอเคซ้ายครับ กลับมาปุ่มเดิมก่อนต้องกลับมาตรงกลางก่อนถึงจะเกิดฉุกเฉินได้ กลับตรงกลางก่อน ไอ้ปุ่มนี้กลับตรงเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับตรงกลางก่อนปุ่มฉุกเฉิน
โอเคตรง
โอเค
ของมันครบดีนะใช้ได้เลย
นี่ไฟฉุกเฉินนะครับติดทั้งสองฝั่งนะติดทั้งสองฝั่ง เวลาเราจะเปิดไฟฉุกเฉินเราต้อง เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับมาตรงกลางก่อนนะครับประมาณนี้ โอเคไฟหลังข้างหลังฉุกเฉินติดนะครับซ้ายขวาได้หมดเลยนะ
ไปล้างเฮ้ยมันก็ไม่ขับ